Nee, maar die scheidsrechter is
นี่
Ja, zag op het vliegveld. Zijn vrouw en zijn kinderen.
เห็น เชอรี่ไหมคะ
Dus.
Kan echt niet.
เห็นเชอรี่ไหมคะ โอ้ผลไม้สวยๆทั้ง
Oké, ik ga ik moest de broek halen.
นั้นเลยนี่
Daar moest ik zo vroeg op pad van mijn moeder, joh.
วันนี้งานของ ผลไม้นะ
Dan heeft ze drie dochters en dan moet ik godverdomme voor de maat in de broek kunnen kijken.
คะ เชอรี่สวย
Wel had even afwachten, dan gaat
Ja. Oh, je bent nog filmen?
ๆ It's good, it's good.
Is goed.
Wil, wil, wil jij ook op de film?
Nee, ik word gezocht.
Yeah. Oh, nee hoor.
Mag ik, mag ik er wel op?
Gewoon plezier. Natuurlijk.
Ja.
Super. This I this I kana.
Ik word... Eigenaar.
Sorry, Corrie.
Ja, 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 ja.
Ik word gezocht, dus ik mag er niet op.
Tuurlijk. Kon voor iedereen, hè.
<laughs> Oké.
Oh, dit is echt mooi. Ja, ja. โอ้ นี่มะม่วงลูกเล็กนะคะ มะม่วงลูกเล็ก มะม่วงลูกเล็ก เห็นไหมคะ วันนี้จะเอามะนาวด้วยนะคะ นี่คือผลไม้เหมือนบ้านเรานะคะ แต่ไม่ไม่ไม่มั่นใจ เห็นไหมคะ นี่ วันนี้เห็นผลไม้เยอะแยะเลย โอ้ยตายตายตายเจอมังคุดแล้ว เจอมังคุดแล้ว เพื่อนๆ โอ้ยมังคุดเจอมังคุด ไม่เคยคิดเลย ว่าจะมีมังคุดวันเนี้ย รู้สึกแข็งมากเลย โอ้ย work มากเลยวันเนี้ย ได้มังคุด ได้มังคุดด้วยวันเนี้ย โอ้ได้มังคุดด้วยได้มังคุดด้วย อืม วันนี้ได้ผลไม้หลายอย่าง ได้มังคุด ได้ส้ม ได้อะไรหลายอย่างนะคะ วันเนี้ย นี่ ให้เพื่อนๆดูผลไม้ ร้านนี้ไม่ผิดหวัง มาร้านนี้มีทุกอย่าง ผลไม้ นี่ คนขายน่ารักมากเลย อืม คนขายน่ารักมากเลย เห็นไหมคะ นี่ เราก็ได้แล้วของเรา นี่ ชิมได้นะคะ ร้านเนี้ย เห็นแบบนี้น่าทานไหมคะ นี่ นี่ คล้ายๆกับต้น <laughs> บอกไม่ถูก เห็นไหมคะ นี่ ให้เพื่อนๆดูชัดๆ เห็นไหมคะ นี่ เห็นชัดๆไหมคะ นี่คือผลไม้ มีทุกอย่างผลไม้ เห็นไหมคะ ของที่ชอบคือสตรอเบอรี่